ยิงสวนเข้าไปเลยครับนรุสาและบล็อกได้ บอลมาเข้าทางทาดินแต่ว่าเก็บไม่อยู่ครับ แล้วเอาโหไปแสดงอาการแบบนี้ไม่ดีแล้วครับ โอ้โหทาดินพยายามไปฟ้องนะครับว่าโดนนั้นอนุพันธ์เนี่ย อัดเข้าใส่ก่อนครับ
แม่ และทาดินนี่มีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วครับ
แล้วเนี่ยครับ
อ้าว เอาครับเป็นใบเหลืองที่2ครับแล้วก็เป็นใบแดงครับ
ไปปรบมือใส่อีกครับโอ้แบบนี้ไม่ดีแล้วนะครับสถานการณ์ของสุพรรณบุรีครับ ผู้ตัดสินตัดสินแล้วต้องปล่อยครับ
นี่ครับก็ดูครับนี่ครับกำลังจะเอาบอล นี่ครับมาเล่นครับก็โดนอนุพันธ์ขวางครับนี่ครับ
นี่ครับมาเล่นครับก็โดนอนุพันธ์ขวางครับนี่ครับ
แล้วก็เจ้าตัวไม่พอใจนี่ครับก็แค่แหมถ้าพูดถึงก็ดันครับ
ไม่มีอะไรครับ